พี่แท่นแท่นบูชามันเป็น
ไม่เดี๋ยวนี้
กระทะกระทะต้มแดงๆอ่ะ
อ๋อ มันเป็นของฆาตกรเป็นแบบเนื้อ เอ้ย เป็นเหมือน
ก็นั่นแหละพี่อยากรู้ตัวอะไร
มันคล้ายๆมันมันคล้ายๆเครื่องเครื่องที่มันแบบเป็นสีชมพูชมพูนั่นแหละ
กินมาพี่ผมแกงเผื่อไว้แล้วเนี่ย ดูจากสีแล้วน่าจะเป็น อันนี้แน่เลยว่ะ นั่นแหละอ้าวเครื่องกิจกรรมนี่ต้องหมุนให้โดนสีแดงเหรอ
ไม่ มันเป็นคำสาป
อะไร
เอาเหรอ
อย่าขวาง <laughs> อย่าอย่าดันอย่าอย่า
ไปมันสับสนมันสับสนสับสนอยู่สับสนอยู่
สับสน
อ่า
โหเฮียโดนแล้วอ่ะ
ต้องถอนโทเทมก่อนเหรอ
เออใช่
ใช่ต้องหอโทเทมก่อน
อ้าวแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าโทเทมมันไหนเนี่ย
โทโทโทเทมไฟอ่ะ
โทเทมที่มีไฟอ่ะโทเทมที่มีไฟอ่ะ
มีไฟนะ น่าจะรู้ได้ไงว่าไหนมีไฟ
โอ้โห
น่าจะมีแสงนะ แสงไฟสีส้มๆเลยอะ
เฮ้ยมันจะแก้ไม่ได้กะโทเทมมันอยู่ไหนวะ
เออ มันมา
ชิบหาย
ส่องหน้าไปดิส่อง
เธออย่าไปเล่นกับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าแท็บเอ้า
อ้า ไอ้เหี้ย
กำลังอดแท็บพอดี
เต็มขากูเลยกูก็ไม่รู้ โถ่เอ้ย
มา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 
ไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่เดินมานี่เดินมานี่มาฮิวมาฮิว
มันไป
นี่ก็นึกว่าแบบเออเพื่อนติดแถบกำลังเอาขาลากแถบมาด้วยก็ว่าจะไปปลดให้
กำลังปลดไม่ทันเสร็จนี่ก็เหยียบไป
เอาอีเหี้ย
ตังค์ลงตรงไหนอะ
เอาวิ่งเลยไปไหนแล้วนะเอาเอาตายแล้วเป็นไก่จิกตายแล้วเลี้ยวขวามา
เอ้า
ไปแล้วจ้า
บาร์บีคิวคืออะไรวะ
เอาอีเหี้ย คุยอะไรเนี่ย
ตังฮิวตัวเองได้อะ แต่มันมี Nurse Calling นะมันอาจจะเดินมาหาก็เป็นได้นะจ๊ะ มาเลย
มันไปแล้ว
โอ้อีควายเอ้ย perk มึงจะโกงไปไหนนี่ไอ้เหี้ย
<laughs> เหลือยิ่งเหลือน้อยคนยิ่งยาก
โอ้โหเดอะเนิร์ด
โอ้โหเกลียดเสียงนี้จังเลยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอพี่พี่ผมเจอชิบหายแล้วไอ้ดีเทลว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นผมว่ะ โดนกูจุกนะมึงโดนกูจุกแล้วเนี่ยโดนกูจุกแล้ว โดนกูจุกแน่ เฮ้ยพี่มันหมดความพยายามกับผมแล้วว่ะ
เอาแล้ว
อีหน้าหี
ใจเย็นดิ
ตบกับกูไหมสัตว์หนีแม่งตีทั้งกูตีลังกาเลยอีเหี้ย
<laughs>
สัตว์ตีพี่แบบตัวม้วนเลยอ่ะ
เอา
เอ้าทำไมปล่อยมือ
ไม่ได้ปล่อยแต่ค้างเมื่อกี้แล้วก็ตายเฉยเลยเออ
เหรอ โอ้โหอีกสองเครื่อง
เออปลา
มันมาหากูแล้ว มันมาหา หวาย
เครื่องมันอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหขอโทษขอโทษไม่น่าช่วยเลยเมื่อกี้
เสร็จยัง เสร็จแล้วแหละ เอ้ากูไม่น่ารีบกดเลยอ๋อเนี่ยเจอเครื่องละ
เฮ้ยใน มันเครื่องในบ้านก็มีนะบาง
ทำเหี้ยอะไรของมันนะ
บ้านที่แบบ
<laughs> มันพุ่งติดบ้าน
บ้าน บ้านที่มีไฟกระพริบกระพริบอะ
มันพุ่งติดบ้าน
ข้างข้างในมีเครื่องเลย
เอาตังค์
เสียงมันเหมือน
<laughs> มันพุ่งติดมันพุ่งติด
<laughs>
<laughs> ไหวไหมเนี่ยไหวไหม มึงไหวไหม ไหวไหมก็แล้วกูถามเลยมัน
เฮ้ยเอาว่ะ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมันฟาดตลอดเลยอะ
ขำว่ะ
<laughs> โดนเลย
มันมันเดินธรรมดาแล้วมันไม่วาร์ปแล้ว
เหี้ยแล้วกูเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เอ้าฟันกูเตีย
โอ้ยมันมาแล้วแหละ ไปไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อนนะไปที่อื่นก่อน
มันมาแล้วนะ
เฮ้ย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 
มันมาหาผมนี่แหละ
ขั้นนี้แล้วเหรอวะ เร็วเร็วเร็วยุงกัดนิ้วยุงกัดนิ้ว เอาอีดอกยุง
ตายเหรอ อ๋อสามทีเลยเหรอ
ใช่มันเอามาสามเอง
เว
เรียบร้อยร้อยเดี้ยว
ย อีเหี้ยทำไมโลกนี้ไม่ต้องมียุงด้วยวะไอสัตว์
<laughs> ยุงกัดนิ้วเหรอเมื่อกี้
เออ กำลังปั๊มแล้วเสือกกัดถูกนิ้วด้วยนะนิ้วโป้งเนี่ย
เฮ้ยมันแขวน
แม่เย็ด